ว่ากามมันจึงครองโลกตัณหามันครองใจ วิถีชีวิตของคนคนหนึ่งเกิดมาเนี่ยหากว่าไม่ได้เพียรปฏิบัติไม่ศึกษาธรรมะไว้ในจิตใจเลยไปเอาแต่ความรู้ทางภายนอกอย่างเดียวแล้วมันจะยังไง เวลามันไม่มีใครที่จะบางคนก็อาจจะมีอุปนิสัยที่เข้มแข็งเอาชนะห้ำหั่นทุกอย่างได้ มีตรรกะวิธีการคิดที่เป็นบวกตลอดแต่สุดท้ายยังไงทุกคนก็ต้องมีความผิดหวังความเจ็บปวดความเศร้าหมองความคันปากความโกรธความอะไรมากมายเผลอไปกระทำกรรมที่กลายเป็นกรรมที่ไม่ดีสิ่งที่มันจะมาพิสูจน์บารมีของคนที่ทำความดีนั่นคือความลำบากนั่น ความยากลำบากทั้งหลายความทุกข์ทั้งหมดที่มันจะเกิดขึ้นเราอดทนอดกลั้นที่มันจะทำให้เรากดข่มนิวรณ์ได้ไหมนั่งสมาธินี่เวลาเรามีนิวรณ์อะไรเราต้องอดทนให้นิวรณ์นั้นดับไปก่อนหรือเห็นความเสื่อมสลายของนิวรณ์นั้นก่อนหรือว่านั่งจนเกิดความนิ่งความสงบระงับ มันต้องฝึกแบบนั้น